านอะ สวัสดีนะคะสวัสดีค่ะ มาใครประเดิมหน่อยกำนันแหววดีฟ่ากำนันแหววใจดีประเดิมจะได้เฮงเฮง
ใจจ้า
ได้ไหมคะ
สวัสดีคุณลำพันธ์
กำนันแหววที่เป็นที่เรื่องลือ แฟนคลับคุณสตังค์ ได้ค่ะแม่ <laughs> แล้วแล้วแซวเรื่องกำนันแหววนี้ อย่าโกรธนะคะคือมันสนุกและมีความสุขมากค่ะบัตรกำนัน <laughs> ไม่รู้ว่าเดินทางหรือยังถึงไหนแล้วนะคะ พระเอกบัตรกำนัน <laughs> พระเอกบัตรกำนัน
น้องอ้ำ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ ได้กินขนมไหม ขนมเขาที่เป็นกล่องเล็กๆ <laughs> กำนันแหววขำ <laughs> พระเอกบัตรกำนัน ว่าวันนี้กำนันแหววประเดิมแน่ น้องฝันถึงกับร้องเลยเมื่อคืนเล่นเรื่องนี้ใช่
ถ่ายมันถ่ายมันถ่าย
ต้อนรับเลยแล้วเมื่อวานหลวงพ่อเป็นคนขอขอเรื่องนี้จริงๆก็คุยกับแนทว่าจะให้แอมกับขวัญใจเนี่ยใครจะเป็นตัวแม่ก็เลยบอกว่าขวัญใจนั่นแหละเพราะขวัญใจเคยเป็นอยู่เข้าล็อก
สา
<laughs> สวัสดีคุณปู่ค่ะ
ว่าน้อง
สวัสดีห้าร้อยคนนะคะ
แสดงว่าพี่กับน้อง
ขวัญใจบ่นทำไมมีแต่คนรังแก
ตาจ้า
อย่าเรียกว่ารังแกเรียกว่ากลั่นแกล้งดีกว่านะคะอย่าเรียกว่ารังแกเรียกว่ากลั่นแกล้ง
ใจร้ายด้วยนะคะพี่
อืม วันนี้เขาก็บอกว่าเล่นเรื่องอะไรก็ได้ขำๆแต่ไม่เอาดำดงเพราะดำดงดูบ่อยแล้ว เราคิดไว้แล้ว สวัสดีคุณสุค่ะ สุกัญญา มาช่วยประเดิมกันหน่อยเร็วพวกเรา คุณสุประเดิมหน่อยได้ไหมเมื่อคืนคนดูปังมากแม่หมื่นกว่าจ้าสวัสดีป้าต้อยจ้ะป้าต้อยอาหารตามสั่งว้ายห้าใบขอบคุณกำนันแววค่ะขอบคุณบัตรกำนัน ขอบคุณแฟนคลับของพระเอกบัตรกำนันขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณค่ะ กำนันแววเรียนเชิญด้วยนะคะ
สัพยาชัยนาท
งานแต่งแนทสีชมพูค่ะจะไปร่วมถ้าถ้าไม่ว่างกำนันแหววจะไปร่วมช่วงเช้าแล้วแล้วกินเลี้ยงเที่ยงแต่ถ้าตอนเช้าไม่ว่างก็เชิญกินเลี้ยงเที่ยง นะคะ เที่ยงถ้าถ้าถ้าตอนเที่ยงไม่ว่างก็ไปแห่ขันหมากตอนเช้าแต่ถ้าตอนเช้าไม่ว่างก็ไปกินเลี้ยงเที่ยงค่ะ
หกสิบใบหกสิบใบ ไม่พูดแล้วครับ
ห้าใบเย้ เคยซ่าไม่เล่นนานเคยซ่าเก็บไว้ก่อนค่ะเก็บไว้ก่อนค่ะ
หกใบก่อนไหม เอากินเลยเอาใหม่ไปเลย
นะคะว่างเรียนเชิญค่ะ อยากดูเขยซ่ายังยังค่ะ ยังไม่ถึงคิว ยังค่ะ